สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับผมสอนรับของฟรีใน Roblox อีกแล้ว ของฟรีในวันนี้ เดี๋ยวผมจะทีเอ้ยผมจะเขียนชื่อ map ไว้ ใต้ชื่อคลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะ แล้วของฟรีในวันนี้จะเป็นเขา สีฟ้าสลับดำมีหนามเท่ๆแบบนี้เลย <coughs> เขาแจกสามหมื่นชิ้นด้วยกันนะ นี่ ถ้าทุกคนเล่น obby เสร็จ ทุกคน ก็ไปกดรับสีรุ้งตรงนั้นได้เลยนะ แล้วมันก็จะขึ้นเหรียญตาตรงข้างล่างตรง ปุ่มกระโดดให้เลยนะ แล้วทุกคนก็เข้าอวตารแล้วก็ ไปรับของฟรีได้เลย มาเดี๋ยวผมพาเล่น โอ้ยมันชอบมีคนวางกล้วยอะทุกคน ไม่ชอบเลย ไปดูเพื่อนไป จุ๊บ แล้วผมจะพาไปดูปุ่มนะ ปุ่มอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปหาเหมือนกัน ผมไม่รู้ที่อยู่ปุ่มจริงๆนะ อืมกระโดดขึ้นไปเพื่อน กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป เย้ได้แล้ว ให้เพื่อนไปก่อนเลย เฮ้ยใจเหยียบดิ อะไรอ่ะ เอ้ย อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย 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 อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ย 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 ปุ๊บ โอเค ขึ้นได้แล้ว เพื่อนไปเร็ว ต้องกะระยะให้ดีมาก โอเค อืม อย่าให้ชนเพื่อนเด็ดขาดเลยนะทุกคน จุบ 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 โอเค กระโดด ฟับ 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 อึบ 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 เฮ้ย เพื่อนขอบคุณมาก อืม อืม โอเค ไปต่อ เดี๋ยวผมจะพาไปหาปุ่มนะ ปุ่มผมก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันนะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย มันไม่ มันไม่ใช่หาปุ่มแล้วอันเนี้ย มันคือหา มันคือ อ่ะ อ้าว ตายแบบนี้เลยเหรอ เออ แย่แย่แย่ เขาบอกว่าต้องกดไลค์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเขาจะ มาสอนรับของฟรีบ่อยๆนะ ให้มา รับของฟรีบ่อยๆ งั้นจะเป็นนี้เลยนะ Obby ตรงแรกๆ obby ง่าย ตรงหลังๆ obby ยากหน่อยนะ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปสอนรับของฟรี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะมาสอนรับของฟรีบ่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย